ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนครับ สวัสดี FC ทุกท่าน ตอนนี้ก็เป็นรอบบ่ายครับ มาทำงานรอบบ่าย ช่วงเช้าก็มาก็เตรียมเหล็กขึ้นโครงยึด ไปซ้ำแผลที่เชื่อมไว้ครับ ยึดให้แน่น ตรงนี้จะตัดเหล็ก จะใส่พวกแปแล้วครับ วันนี้ก็ใส่แปเสร็จก็แต่งนิดๆหน่อยๆก็คงจะได้กลับนะครับ เพราะว่า เมื่อวานก็มีแค่แปกับพวกเหล็กนิดหน่อย จานทันก็ใส่เสร็จแล้วครับวันนี้ โอเค ไปรับของ ปูยึดเลย ตรงที่อยู่มาแหละ ยึดเลย เทยึดเลยเท ตรงด้านหลังล่ะยึดเลย ไม่ ตัวข้างบนน่ะ เออ ตรงตัวนั้นแหละยึดเลย ยึดยัง ยึดแล้วเหรอ เหลือแต่ของไอ้เท่นะ ไม่ไอ้เท่มันยึดยังตรงนี้ ตัวที่มันตัดเมื่อกี้มันยังไม่ยึดเหรอ
ยึดหมดแล้วครับ
เหรอ โอเคนั้นมาคู่กับไอ้เท่เลย มา ตลับเมตรเราขึ้นไปยัง ไหวไหมเท่ เอาขึ้นลุงกอง เอาขึ้นให้เท่จับเลยนะ เขาตัวเล็กครับเขาคล่อง ส่วนผมขึ้นไม่ได้แล้วครับ ต้องอาศัยพวกเพื่อนๆน้องๆเนี่ยครับทำ เราก็เป็นแค่เด็กขับรถ ผม เป็นเด็กขับรถกับเป็นแค่คนซื้ออาหารครับ งานก็ต้องให้น้องๆเขาทำให้ อะไร ปิดเลยอ๋อไม่ต้องเปิด ได้ที่เอาฉากนี้ ปูมีฉากไหม ไม่มีเหรอ ไอ้เท่มันเอาลงแล้วฉาก อ๋อ เอาฉากเหน็บใส่เหล็กขึ้นไปให้ปูทาบดูหน่อยพอคร่าวๆ นี่ใส่เหล็กนี่ สอดเข้าไปในรูมันเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ทาบดูก่อน ไม่ ถ้าไปกับแปะ เออ อย่างนั้นแหละ สุดเหล็กพอดีนะ ไอ้เท่ ไอ้เท่สุดเหล็กเลยนะ ได้ไหม
เดี๋ยวเข้าหน่อยนึง หาตัวหน่อยนึง
บอกสัญญาณมันด้วย
เท่
เยอะไหม กี่เซนนะเท่ ฮะ 3 ไหม
5 เซนเลยเนี่ย
เหรอ อ๋อ นู่นโผล่ ไม่หรอก จันทันเราก็ไม่ค่อยได้หรอก เออ แค่อย่าห่างเกินน่ะ
เท่ด้านนอกนะ อย่างนี้นะ
ได้ไหม นิดหน่อยไม่เป็นไร เออ โอเค เอาเลย เอาเลย ปูขนาดนั้นแหละ ได้ สุดเหล็กพอดีนะ ได้ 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 อย่างนั้นแหละ ไวจัด เห็นไหม ไวจัด บอกว่าโอเค ติดเลย ใส่ถุงมือเลยลุงออง เหล็กมันร้อน ปูเอาถุงมือไหม ไม่ร้อนนะ เออ ถุงมือซื้อมาตั้งหลายคู่ สามคู่สี่คู่ ไม่ร้อนบ่ลุงออง เดี๋ยวยึดหัวยึดท้ายไว้ก่อนก็ได้ ถ้ามันยากเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง ถ้าได้ก็โอเค ได้อยู่ ได้ทุกตัวอยู่ ตรงอยู่ เอาเลย <laughs> ไม่ ตัวนั้นไม่ต้องทำอะไร มันลองขึ้นอย่างเดียว ไม่ต้องกดลง ยึดสองตัวก่อนก็ได้ เดี๋ยวเอาแปขึ้นไปแล้วมายึดอีก เอาตรงที่ปูอยู่นั่นแหละ เอาเส้นนั่นแหละ วัดลงไปเลย อย่างที่พูดเมื่อตอนกินข้าวแหละ ปล่อยก็ได้ฉากเอาลงมาเลยก็ได้ เสร็จ
เท่าไหร่ครับ 84 84
ได้ครับ 84 เหล็กวิ่งล่าง ขีดอยู่บน ครับ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ครับ ขอคุยงานกับเพื่อนๆกันครับ ขอทำงานช่วยเพื่อนก่อน ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ